เบื่อไหมคะ กับปัญหาเรื่องของหญ้าในนาข้าวที่แก้ยังไงก็แก้ไม่รู้จบ และยิ่งช่วงนี้ปัญหาที่เกษตรกรเจอกันหนักๆเลย เจอกันเกือบทุกพื้นที่ นอกจากปัญหาหญ้าข้าวนกหญ้าดอกขาวแล้วนะคะ อีกหนึ่งตัวที่เจอก็คือกกกับหนวดปลาดุก กกกับหนวดปลาดุกเยอะขนาดนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีครบเลย ถ้าบอกว่าแปลงนี้จะมีครบเลย มีทั้งหนวดปลาดุก ดอกเทียนนา แล้วก็กก แปลงนี้มีครบ แล้วก็เยอะมาก สูงเทียบเท่ากับต้นข้าวเลย หลังๆมากกหนวดปลาดุกหรือต้นสโหนต้นเทียนนาเนี่ยมักจะเริ่มมีอาการดื้อยา แล้วเราจะแก้ยังไง จะเอายาตัวไหนมากำจัด นี่เลยสาแนะนำเลยตัวสั่งเก็บ ไม่ว่าจะเป็นกกหนวดปลาดุก ดอกสโหนดอกเทียนนาที่เยอะแบบนี้มีครบนี่ออกดอกแล้วเห็นไหมคะ กกนี่เห็นไหมคะ ดอกเทียนนา ใช้สั่งเก็บหนึ่งชุดสามารถฉีดได้ห้าไร่นะคะ แล้วจะฉีดยังไงไปเลยเดี๋ยวแปลงนี้สาจะใช้สั่งเก็บในการกำจัดวัชพืชในนา อัตราการใช้วิธีการใช้ใช้ยังไง เดี๋ยวตามสาไปเลยค่ะ วิธีการใช้หรือการผสมตัวยาสั่งเก็บสำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ใช้เป้ ยี่สิบห้า ลิตร อัตราการผสมหรืออัตราการใช้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ตัวสเปรย์โดรนไปเป็นช่วยในเรื่องของการปรับสภาพน้ำนั่นเอง สั่งเก็บนะคะ อัตราการใช้นะคะ ต่อการผสมน้ำนะคะ หนึ่งชุดสามารถผสมน้ำได้ หนึ่งถัง สองร้อย ลิตร แต่กรณีที่เกษตรกรจะมักใช้เป้สะพายแบบนี้นะคะ อยู่ที่น้ำ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ลิตร นั่นเอง อัตราการใช้ข้างหลังในกล่องสั่งเก็บจะมีบอกเลยนะคะว่าอัตราการใช้ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ควรผสมยาอยู่ที่เท่าไหร่ ถัง สองร้อย ลิตร ก็สามารถใช้ได้ หนึ่ง ชุดเลย ในสั่งเก็บจะมียาอยู่ทั้งหมด สอง ขวดแบบนี้ วันนี้นะคะ สาจะใช้ตัวเป้สะพาย ก็จะใช้ตามอัตราข้างกล่องเลยแบบนี้ ทีนี้ก็ทำการคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทลงไปในถัง ยี่สิบห้า ลิตร แล้วเราก็จะไปฉีดกัน